เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ จะมาทำเมนูมันฝรั่งสอดไส้ชีสกันค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายๆนะคะ แค่มีมันฝรั่งมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ชีสแผ่นก็ทำกันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ปอกมันฝรั่งก่อนนะคะ อันนี้จะใช้กี่หัวก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะว่าต้องการทานเยอะหรือทานน้อย วันนี้เราจะใช้ทั้งหมดสองหัวนะคะ นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ถูๆเขานิดหน่อยก็พอค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วเราก็มาทำการหั่นมันฝรั่งเลยนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นเส้นบางๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ฝานเป็น แผ่นๆก่อนนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นให้เป็นเส้น บางๆเลยนะคะ ค่ะ เราหั่นมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วเราก็นำใส่ชามผสมนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ไปก่อนสักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าน้อยไปเราค่อยใส่เพิ่มค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยป่นตามชอบค่ะ ถ้ามีผงออริกาโน่นะคะ จะใส่ลงไปก็ได้ แต่ถ้าไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วทำการคลุกเคล้าเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ดูให้แป้งทอดกรอบของเราเนี่ยเคลือบเคลือบเส้นมันฝรั่งทุกเส้นนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ก็ เรียบร้อยค่ะ พร้อมแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนขึ้นมาสักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็เทมันฝรั่งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ลงได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเขาให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ให้เสมอกันทุกด้านนะคะ ตอนนี้ก็คือรอให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่าต้องใช้เป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ เดี๋ยวพอดูว่าเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ก็ทำการพลิกกลับด้านนะคะ ถ้าพลิกไม่ได้นะคะ ก็ให้เราใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะ คือนำเทใส่จานก่อนแล้วเดี๋ยวก็พลิกกลับเทลงไปใหม่นะคะ ตอนนี้มันฝรั่งของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการแบ่งเขตครึ่งมันฝรั่งเขาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็นำมอสซาเรลล่าชีสใส่ลงได้เลยค่ะ อันนี้เราใส่ตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยชีสแผ่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับด้านนี้นะคะ ที่เราแบ่งครึ่งไว้เมื่อกี้นี้นะคะ พับขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็อบเขาต่อไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ รอให้ชีสข้างในละลายค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อว่าความร้อนจะได้ทั่วถึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ รอไว้แป๊บหนึ่งค่ะ พร้อมแล้วก็ปิดไฟนำขึ้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูมันฝรั่งสอดไส้ชีส หรือว่าถ้าจะเรียกให้เป็นเกาหลีนิดนึงนะคะ ก็คือคัมจาจอนนั่นเองค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ